วิธีหาเงินหลักหมื่นแบบ passive income แบบนี้คลิปนี้ผมมาสอนให้ฟังครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันเป็น passive income แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม ก็อาจจะยังนะครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันทำครั้งเดียวลงครั้งเดียว แล้วมันก็อาจจะหาเงินให้เราได้แบบได้หลายเดือนเลย ซึ่งวิธีการที่ผมกำลังจะพูดในคลิปนี้นะครับ ก็คือการหารายได้จากคอนเทนต์แบบนี้ครับ ซึ่งตอนนี้การหารายได้โดยใช้คอนเทนต์เนี่ยหลักๆสามารถสร้างได้จาก สอง อย่างครับ นั่นคือ Facebook กับ YouTube ครับ และขั้นตอนที่ผมแนะนำให้ทุกคนทำนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ผมใช้งานจริงนะ มีอยู่ สี่ ขั้นตอนด้วยกันครับ ที่เราจะแบบสามารถสร้างให้มันกลายเป็น passive income ระดับเงินหลักหมื่นได้ แบบตัวเนี้ยห้าร้อยกว่าดอลลาร์ก็เกือบ สองหมื่นไหมอ่ะประมาณนั้น step ขั้นตอนแรกนะครับที่ทุกคนต้องทำนะครับ เวลาเราจะเริ่มสร้างช่องปั้นคอนเทนต์เนี่ยนั่นคือเราต้องไปหาสิ่งที่ชอบก่อนครับ สิ่งที่ชอบในที่นี้ก็คือสิ่งที่เรารักมันสิ่งที่เราชอบทำมัน รู้สึกว่าเวลาทำแล้วอ่ะเออมันมี energy มันมีพลังมันไม่เบื่อมันไม่เหมือนเวลาเรานั่งทำงาน ยกตัวอย่างเช่น บางคนแต่งหน้าอุ้ยชอบแต่งหน้าแต่งได้ทั้งวันเฮ้ยบางคนชอบออกกำลังกายทำได้ทั้งวันเฮ้ยบางคนชอบไปเที่ยวไปคาเฟ่ทำได้ทั้งวันชอบมาก นั่นคือ step แรกที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนทำคือไปหาสิ่งที่ตัวเองชอบให้เจอก่อนเสร็จปั๊บครับมา step ที่สองครับคือให้เรียนรู้ครับจากคอนเทนต์ที่ใช่ครับหมายถึงอะไร หมายถึงให้คุณครับเอาสิ่งที่คุณชอบลองไป search หานะครับในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็แล้วแต่นะยกตัวอย่างเช่นอจอจอย่างเงี้ยสมมติสิ่งที่ผมชอบผมเป็นออกกำลังกาย ผมก็ search ไปครับออกกำลังกาย มันก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกกำลังกายหรือสิ่งที่เราชอบเนี่ยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยถูกปะทีนี้ครับมันก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สามครับคือการ copy ไอเดียครับหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือการที่ไปเรียนรู้จากคนพวกนี้ครับคนที่เขาประสบความสำเร็จในคอนเทนต์ประเภทที่คุณชอบอ่ะเนี่ยอย่างในเคสนี้คือการออกกำลังกาย ก็ให้คุณไปดูครับไอคอนเทนต์ที่ใช่ทั้งหลายเนี่ยสิ่งที่เขาทำครับไอเดียที่เขาทำหลักๆครับหลักๆครับเขาทำหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่างที่สองครับคือเขาเล่าเรื่องแบบไหน เขามีการพูดจายังไงเล่าเรื่องเป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่ยังไง มีการถ่ายทอดคอนเทนต์ออกมายังไง สุดท้ายครับให้คุณไปดูเรื่องการตัดต่อครับให้ดูว่าคลิปของเขาว่าเอ้ยตัดต่อเป็นยังไงวะสไตล์ไหน ตัดสับภาพไปมาเร็วไหมใช้โทนสีเป็นยังไง ใช้เสียงเพลงเป็นยังไง ถ้ามีการพากย์เสียงก็ไปดูว่าเฮ้ยสไตล์การพากย์เสียงเขาเป็นยังไง สุดท้ายข้อที่สี่ครับคือการปรับสไตล์ครับปรับสไตล์หมายถึงยังไง ปรับสไตล์หมายถึงว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าสไตล์คุณเป็นยังไง คุณเป็นคนจริงจัง คุณเป็นคนตลก คุณเป็นคนสนุกสนาน คุณเป็นคนซีเรียสก็ให้คุณครับเอาพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นหัวข้อการเล่าเรื่องของเขาการตัดต่อ ที่คุณเรียนรู้จากคนที่ใช่มาครับเอามาปรับให้มันเข้ากับสไตล์ของคุณ เอามาทำให้มันเป็นตัวตนของคุณครับแค่นี้เราก็จะได้คอนเทนต์ที่เรียกว่า ยู เอส พี หรือ Unique Selling Point แล้วครับ ก็คือจุดขายของคุณที่ใครไม่สามารถก๊อปได้ และคุณได้เรียนรู้จากคนที่ใช่แล้วว่าหัวข้อเขาทำหัวข้อเกี่ยวกับประมาณไหนแล้วปัง เขาเล่าเรื่อง step ขั้นตอนยังไงแล้วปัง เขาตัดต่อยังไงแล้วปัง คุณแค่เอามาปรับให้มันเป็นสไตล์คุณครับ สุดท้ายจริง ๆ มีอีกหนึ่งข้อครับ คือข้อที่ ห้า ครับ คือการทำซ้ำครับ ก็คือพอคุณทำคอนเทนต์ไปสักระยะหนึ่งครับ ถ้าคุณมี ยู เอส พี หรือ Unique Selling Point แล้ว มีจุดขายของคุณแล้วคอนเทนต์คุณแบบแตกต่างไม่เหมือนใครแล้ว หน้าที่ของคุณก็คือทำซ้ำครับทำซ้ำครับทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนคนจำได้ว่า อ๋อ น้องคนนี้แหละที่ทำคอนเทนต์เรื่องนั้น น้องคนนี้แหละที่ทำคอนเทนต์เรื่องวิ่ง น้องคนนี้ที่ทำคอนเทนต์เรื่องท่องเที่ยวไปคาเฟงคาเฟ่ น้องคนนี้ที่รีวิวอาหารแบบสไตล์อย่างนั้น พอคุณทำครบทั้ง สาม ขั้นตอนนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้การสร้างรายได้จากคอนเทนต์คุณมันกลายเป็น passive income ได้จริงๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลาคนเข้ามาดูคอนเทนต์คุณเขาต้องการดูคุณจริง ๆ เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีพื้นฐานมีกลุ่มผู้ติดตามของคุณ ทุกครั้งที่คุณอัพคอนเทนต์เขาก็จะมาดูคุณ แล้วพอเขามาดูคุณใช่ไหมครับ ยอดวิวมันก็จะแปรเปลี่ยนกลายเป็นค่าโฆษณา แบบที่ผมได้ตัวนี้อ่ะซึ่งมันก็คือค่า ad จาก Facebook และ YouTube ส่งมาให้คุณเป็นหลักหมื่นแบบนี้ดีไหมครับอ่าผมสรุปสั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีหาเงินหลักหมื่น passive income นะครับจากคอนเทนต์คือ หนึ่ง ครับ ให้คุณนะไปหาก่อนสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณ love มากทำแล้วแบบทำได้ทั้งวันไม่เบื่อ สอง ครับ ไปเรียนรู้จากคอนเทนต์ที่ใช่ครับ search ไปเลยครับ search สิ่งที่คุณชอบไปในโซเชียลมีเดียแล้วไปดูซิว่าคนที่เขาใช่อะคอนเทนต์ที่มันใช่คอนเทนต์ที่มันดังมันปังอยู่แล้วเขาทำยังไงอะสามครับให้ copy ไอเดียมาครับจากหัวข้อจากวิธีการเล่าเรื่องจากวิธีการตัดต่อเขา แล้วลองมาปรับ adapt ใช้กับสไตล์ตัวเองครับ หาจุดขายตัวเองให้เจอ หาหัวข้อที่มันเป็นคุณหาการเล่าเรื่องที่มันเป็น หาการตัดต่อที่มันเป็นสไตล์ของคุณ โดยการไป Copy ไอเดียมาจากหลาย ๆ ที่แล้วผสมกัน สุดท้ายครับก็คือทำซ้ำไปเรื่อย ๆ ครับ จนคนจำได้ว่าคอนเทนต์นี้แหละคือน้องคนนี้ น้องคนนี้ต้องทำเรื่องนี้เท่านั้น แค่นี้เราก็จะสามารถหาเงินแบบหลักหมื่นเป็น passive income จากคอนเทนต์ได้แล้วครับสำหรับใครที่ชอบเทคนิคความรู้ดี ๆ เกี่ยวกับการทำการตลาดการทำคอนเทนต์นะครับกดติดตามผมไว้ได้เลยครับ แล้วคลิปหน้าผมจะเอาเทคนิคดี ๆ มาแชร์ให้ฟังอีกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ